สวัสดีค่ะ วันนี้จะขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ พาชมบ้านค่ะ อันนี้สร้างโดยแอดมินกลุ่มนะคะ ช่างเล็กปลวกแดง พาดูบ้านค่ะ ก็หลังจากที่อยู่ในกลุ่มมานานนะคะ ก็ได้ติดตามผู้รับเหมามาหลายคน กว่าจะได้บ้านก็ฝังตัวอยู่ในกลุ่มประมาณ 3-4 ปี เพราะว่าตั้งใจจะสร้างบ้านนะคะ ก็เลยต้องมาแอบแฝงอยู่ในกลุ่ม เพื่อส่องดูช่าง เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ ก็หลังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ นะคะ ก็เสร็จมาได้ 2-3 เดือนแล้วอะค่ะ กว่าจะ ได้ มาโชว์กันก็ติดเรื่องโควิด เรื่องการเดินทางอะไรหลายอย่างนะคะ นี่ช่างเหมาไปหมดเลยทั้งค่าของค่าแรงนะคะ อันนี้เป็นพอดีตรงนี้ไม่มีหลังคามาเพราะว่าเราเพิ่ม พื้นที่ตรงนี้ตอนแรกตามแบบไม่มี เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะคะ อันนี้ก็คือ ให้ช่างเล็กเขียนแบบอะไรเรียบร้อยเลย นี่เป็นห้องโถง อันนี้ ห้องโถงบ้าน แล้วก็ ความสูง จากพื้นบ้านถึงฝ้าประมาณ 3 เมตรนะคะ นี่ ฝ้าหลุมใช้เป็นกระเบื้อง แผ่นใหญ่ แล้วก็มีแค่2ห้องนอน เพราะว่าวันนี้สร้างให้คุณแม่อยู่คนเดียว ก็เลยบอกช่างเล็กว่าไม่ต้องเอาห้องใหญ่มาก นี่เป็น ห้องนอน หนึ่ง นะคะ อันนี้ห้องน้ำก็เอาเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก ก็บอกเขา เขาก็ทำให้แบบนี้นะคะ อันนี้ช่างจัดการให้หมด เนี่ยอันนี้ก็ใช้งานไปบ้างแล้วนะคะ ก็ได้อยู่เข้ามาอยู่แล้ว ตรงนี้ตอนแรกจะบิ้วตู้เสื้อผ้าแต่ก็เราไม่ค่อยได้มาอยู่บ้านหลังนี้ก็เลยไม่ต้องบิ้วก็ทำเป็นราวแค่นี้พอก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ฝ้าก็ซ่อนไฟในห้องฝ้าซ่อนไฟนะคะแต่ซ่อนจนไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็เปิดยังไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยได้มา ทาสีขาว ช่างเล็กถามว่าแน่ใจเหรอเอาสีขาวแน่ใจค่ะ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ห้องอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องคุณแม่ กับห้องน้ำก็ เหมือนเดิมไม่ใหญ่มาก ช่างก็บอกช่างว่าเน้นห้องนอนกว้างๆนะคะ ก็มาถึงโซนห้องครัวห้องครัวมี2ห้อง มีตรงนี้เป็นครัวเบาๆแล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจะมี3ห้องน้ำอันนี้สำหรับเวลาแขกมาก็เข้าห้องนี้ แล้วก็จะติดกับห้องเก็บของ ห้องเก็บของอีกห้องหนึ่ง นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ ต่อเติมห้องครัว ต่อเติมห้องครัวห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งค่ะ มี บันไดลงไป นี่หลังบ้าน สิ่งให้ นะคะ อันนี้ก็คือมาให้เครดิตผู้รับเหมานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลงานของช่างเล็กเพราะว่า ก็ เราก็เป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ในกลุ่มมานานตั้งใจอยากจะปลูกบ้านพอมีแพลนคิดว่าเราจะปลูกบ้านเราก็เริ่มเข้ามาอยู่ในกลุ่มผู้รับเหมาหลายๆกลุ่มเพื่อ หาผู้รับเหมาดีช่างดี เวลาจะคิดจะปลูกบ้านบางทีมันจะปุ๊บปั๊บไม่ได้ค่ะมันก็ต้องเผื่อเวลา ดูกันไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กว่าจะได้ก็คัดออกทีละคนสองคนก็เหลือมาก็ เข้าวินมาก็มี ช่างเล็กกับอีกท่านหนึ่งแล้วก็มาคุยราคากันอะไรอย่างเงี้ยช่างเล็กก็ ทำให้ นะคะ ก็มาให้เครดิตช่างว่าช่างดีๆก็มีผู้รับเหมาดีๆก็มียังมีอีกเยอะนะคะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่า ผู้รับเหมาจะทิ้งงานจะโกงอะไรจริงๆมันไม่เสมอไปบางทีคนดีก็มีเยอะเพียงแต่เราต้องใช้เวลาในการดูใจกันเท่านั้นเอง นะคะ ข้างบ้านก็ไฟชายคาเนี่ยเขาก็ใส่ให้หมดเลย เราไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าเขาจะใส่ให้เขาก็ใส่ให้ เป็นหลังเดียวในหมู่บ้านเลยนะคะใส่ไฟได้ไฟชายคา นะคะอัปเดตผลงานให้ผู้รับเหมาดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ